สบายดีพี่น้องสบายดีเบอร์ทุกคนเด้อท like> ี่เข้ามหาเบิงหับสุมสองเสาหงมื่อนีเป็นวันศิลวันพระใหญ่เข้าก็ได้ลงมาใส่บาตรอย่านน้ำเนาะพี่น้องอันนี้สิบเป็นป้าของเสาหงใส่บาตรคนก็ไล่ไล่พี่น้อง เพราะว่าผู้ฝ่านรู้ว่าเทไก่อ่ลูกผู้ผิดกก็ได้แม่ก็หน่อนผู้ฝายนนักก็ได้แต่พี่น้องเล่าอ่าุทิไปไหนดาวตเจให้ดีชั้นสูง้ลาลายมันผ่าใหญ่กัะสีเป็นแบบนี้เนาะเมื่อก่อนหันวันนั้นวันผ่าน่อยสะหงมานะคนบ่ค่อยลายบรนได ปกติสไลดก่อนนี้ข้าใช้ือวอาจารย์ช้ปัจจุนชื่อว่า่อเป็นช่างทานท่านโบ้พ่อท่านบบวแลังตื่นแล้วท่านพ่อที่กบข้มองนมไรเออนที่เปิว่าเออากวา ในชิ um ้นนี้สาทุที่กผัวเมทิ้านลักเพืองกระชาองเมื่อกี้สาธุมีกาเมซุปากช่องกระชอเมือกี้สาธุทีปกั้วอาจารย์ชุดใจจออนี่อาจารย์ชุกใจจอนี่ปากช่ออันนี้สิเป็นเครื่องเซบาทาร์โพี่น

ปกสีัมำสามุกีตระุปกวในแดใจเลงอะไรจอมกีทุปกวนี้ปัองคำพูนัตาามุกีรุปกนั่งนี้นั่งนี้บนนั่งนี้รอปัจองนามุกีสาุ ขบวเวสีปากช่องนำุกจาตุขบวนเอปากช่องาำมนกสกุสะทูออดิบุเชมคาเลขบวนรถไฟโบรารปากช่องรถไฟเหนือรถไสายพอินหุลขบวนรถไฟสหยพ่ออินห อุตุนิานเม่อของาคาจหดเนเ้อนอยาท่พี่น้องเออต้นุิเอให้ยุติลงหลับไปแลวนั้นนอเดี๋ว่ามูนาทานไปแล้วแต่ยาที่พี่น้องเวลาจะนยันนั่แตุ่ติ่ไปก็แล้วแต่ด้อยน้องอาจะาเองจงหมดไปเ้ะ Đừng ăn tiếng ta nói lại không nói em sợ đây có mưa từ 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 đi nghe năm đây chẳng phải tiếng rồi để tránh cái cuộc buồn này hai năm xong tổ lại Đang. ฝากที้นีทีไขอใ่้งกาเป็นดีเออเป็นเจตีนีรถเนเมบ้านเนาะอันนี้ความทุขอัน้ากันเมือทุกคนเด้ออยานหูเนาอย่งนี้เองอันี้ิอยู่ทางในเด้อพี่น้องหลังจากที่เฮาใส่บาตยานนำ เลบุเมนมาพินหลังจากที่เฮาใส่บาตแล้วนาอเฮาก็สเขาวมากฟังเพื่อนเทศอยู่นี้หลังจากใส่บาตแล้วก็หยานำ้ำหยาน้ำแล้วก็เป็นอันพิธีจบนาอพี่นอ้องจบพิธีคนกนสิลา น,นี่กับเป็นอันเทสิินแล้วพี่น้องกับสีได้กับแล้วเใส่บาทคนออกมากับเซลล์ลายเมื่อกันเบิดล่ะ ลงบอกยูดีกระย่างมาหาอันนี้เพื่อนสีมาขอพอรเนาะพี่น้องผู้ใดอยากขอพอรก็ขอใดเด้ดอ ដល់កា